ครับก็สวัสดีพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ นะครับ วันนี้สั่งรอกมาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ DEUKIO นะครับ อ่า ดี เอ็ม นะครับ เบอร์ สองพัน เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันครับว่าจะสวยขนาดไหน นะครับ ราคา หกร้อย บาท นะครับ อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะ เห็นว่าน่าใช้ดีก็เลยสั่งมานะครับ นี่นะครับ DEUKIO นะครับ เบอร์ สองพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยครับว่าข้างในจะเป็นยังไง นะครับ อ่ะ นะครับ โอ้ มีถุง <laughs> ใส่รอกมาให้ด้วยหนึ่งถุงนะครับ โอ้ สวยมากนะครับ DEUKIO ดี เอ็ม เบอร์ สองพัน นะครับ อ้าว อ๋อ ปิดแขนหมุนอยู่นี่นะครับ นึกว่าไม่ได้ให้มาซะแล้ว นะครับ แขนหมุนยังเป็นแบบ อ่า แกนเสียบนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นโลหะนะครับเนี่ย แขนหมุนเป็นโลหะ โอ้ แข็งแรง นะครับ อ่า มือจับเป็นยาง อี วี เอ นะครับ นิ่มๆ แต่ก็ไม่แข็งนะครับ นิ่มอยู่ ไม่ แต่ก็ไม่นิ่มมาก แต่ก็ไม่แข็ง นะครับ แขนหมุน น่าใช้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เบอร์ สองพัน นะครับ ตัวเล็กๆ น่าใช้นะครับ สำหรับ งานตีเหยื่อปลอม นะครับ งานสปิว ที่ผมสั่งมานี่ผมเห็นว่า spool เขา เป็น อ่า spool เป็น spool ตื้นนะครับ เห็นไหม spool ตื้นมันก็เลยน่าจะส่งเหยื่อปลอมได้ดี ผมก็เลยตัดสินใจสั่งมานะครับ เอามาลอง test เราไม่ได้ยัดเข้าไป นี่ครับรู spool ตื้น เขาทำ slope มาให้น่าจะส่งเหยื่อได้ดีนะพอสมควรเลย นะครับ เหมาะกับสาย พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า พี อี สอง นะครับรับตกปลาช่อน นะครับหรืองานสปิวสายเล็กๆนะครับ น่าจะเหมาะมากนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ โง่ ลื่นนะครับถือว่าลื่นใช้ได้ น้ำหนักก็ <laughs> ไม่เบานะครับ ตัวนี้เพราะเป็นโลหะเกือบทั้งตัวเลยนะครับ สปูลโลหะ อันนี้น่าจะเป็นอ่า ไม่ใช่พลาสติกเขาเรียกอะไรอะฮะ หล่อมานะครับ ส่วน spool เป็นโลหะ DEUKIO เบอร์ สองพัน นะครับ ความจุสายนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เหมาะสำหรับงานตีเหยื่อปลอมนะครับกับสายเล็กๆ พี หนึ่ง นะครับ หรือสายสี่ปอนด์นะครับหกปอนด์แปดปอนด์ ตกสปิวนะครับผมว่าน่าจะ ส่งเหยื่อได้ดีเลยแหละตัวนี้นะครับ ที่ผมซื้อมานี่คือเขาเป็นรอบสูงด้วยนะครับตัวนี้เป็นรอบอ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ หกจุดเจ็ด นะครับเดี๋ยวดูที่กล่องแป๊บนึง ที่กล่องไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ มีเฟือง นะครับต่างๆมาให้ สำหรับคนที่ชอบแกะนะครับ นี่ไงนะครับ เกียร์เรโช นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย หกจุดเจ็ดต่อหนึ่ง นะครับ คือหมุนรอบเดียวไปหก เจ็ดรอบเลยนะครับสำหรับ ตีเหยื่อปลอมผมว่าเหมาะ นะครับ เพราะ spool เขาเป็น long cast นะครับ เขาบอก เขาบอกข้อมูลมาน้อยมากเลยกับตัวรอกเนี่ยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าลูกปืนมีกี่ลูกนะ เขาบอกแต่เกียร์มาไม่ได้บอกลูกปืนมาด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกิ๊กเสียงกันสักหน่อย นะครับ เพราะว่ากิ๊กเสียงเห็นว่าไม่เหมือนใครรุ่นนี้น่าจะไม่มีคำว่าหักนะครับ อันนี้เบรกผ้าเบรกเบรกเป็นแบบนี้นะครับ เขาย้ำมา นี่ คลิกเสียงก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไว้ขีดแชร์แชร์ น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เบื่อกับการเสียงกิ่งหักนะครับ อันนี้เป็นเกลียวข้างในเป็นเกลียวนะครับ อ่า คล้ายๆ Red Lob แต่ว่า Red Lob นะครับ ออกแบบมาคล้ายๆกันสีเสือคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ แต่ราคาต่างกันเยอะนะครับ ซื้อตัวนี้ได้สามตัวเลยนะครับสำหรับเบอร์เดียวกัน อ่าโอเค เบรกผมอ่านตอนซื้อนี่อยู่ที่เจ็ดกิโลไอ้แปดกิโลนะครับ แต่เราใช้ตกปลาช่อน ชะโดนี่เหลือเฟือนะครับเบรกขนาดนี้ ที่สำคัญเป็นรอก high speed หนึ่งรอบ โอ้ หกเจ็ดรอบ นะครับ นะครับถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ ผมจะเอาไปลอง test กับงานทะเลดูแต่ผมไม่รู้ว่าลูกปืนเขากันน้ำเค็มหรือเปล่านะแต่ว่าผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ นะครับกับรอก ราคาขนาดนี้ผมจะลองเอาไป cast เหยื่อดูแล้วก็เอาไปเล่น micro jig ถ้าว่างๆอาจจะเอาตีหมึกโชว์นะครับ <laughs> อาจจะไปตกหมึกหมึกหอมโชว์ว่าเพราะว่าดูแล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการตกหมึกหอม นะครับแต่ น้ำหนักก็เดี๋ยวผมไปชั่งให้ดูดีกว่าสักครู่นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักตัวนี้นะครับตัวรอกทั้งตัวนะครับ สองจุดห้าสองนะครับเดี๋ยววางดีนะสิ เอาใหม่นะครับ สองจุดห้าสอง คือสองขีดห้าสิบนะครับก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับไม่หนักไม่เบา นะครับ สองขีดห้าสิบนี่ก็ถือว่าเบาแล้วนะครับสำหรับงานตีเหยื่อปลอมนี่ครอบคลุม นะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยผมชอบตรง เป็น spool ตื้นนะครับ spool ตื้นนี่จะส่งเหยื่อได้ดีมากนะครับแล้วก็ทำ slope รับมานะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยเหมาะมากนะครับ มือเก่าแล้วก็เล่นได้แหละความจริงกับงานปลาช่อนนะครับงานชะโด โอเคครับ ก็จบไว้เท่านี้นะครับสำหรับอ่า รอก DEUKIO นะครับ ดี เอ็ม เบอร์ สองพัน นะครับผม